ชาวบ้านตำบลหนองสาหร่ายปลูกพืชผักโดยรอบบ้าน ขาดการวางแผนและการบริหารจัดการพื้นที่ ทำให้ต้องรดน้ำและใส่ปุ๋ยอยู่บ่อยครั้ง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพนมทวน จึงเข้ามาส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการใหม่ให้ได้ผลดียิ่งขึ้น จึงเริ่มจัดอบรมทำความเข้าใจ ปรับเปลี่ยนแนวความคิด แสดงความคิดเห็น และวิเคราะห์ถึงผลที่ได้จากการปรับเปลี่ยน โดยใช้ทักษะจากผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรู้ ตั้งแต่กิจกรรมเอามื้อสามัคคีโคกหนองนา ขยายต่อยอดมาสู่การพัฒนาภายในตำบลหนองสาหร่าย โดยเริ่มจากผู้นำภายในชุมชน จะได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ และสามารถถ่ายทอดเป็นต้นแบบของการขับเคลื่อนได้ต่อไป จึงร่วมกันกำหนดแนวทางสร้างพลังขับเคลื่อนโดยการตั้งปณิธานความดี เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนและขยายผลกิจกรรม แผนการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เริ่มจากผู้นำร่วมกันทำหลุมพอเพียงพอใจ หลุมพอเพียง หลุมเล็ก เลี้ยงไม้ใหญ่ หลุมพอใจ พอใจในสิ่งที่ปลูก และปลูกในสิ่งที่กิน
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ป้ารัตนานะคะก็ จะมาให้รู้วิธีการทำปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกจากเศษใบไม้นะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันจะมีเศษใบไม้เยอะมาก เพราะทุกบ้านก็จะปลูก มะม่วงขนุน แล้วก็พืชผักหลายๆอย่าง
การอบแกลบ เป็นการอบเพื่อนำไปใช้เป็นส่วนผสมกับดินและปุ๋ย เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของพืช ศูนย์ผู้นำจิตอาสาบ้านหนองทราย เน้นหลักการทรงงาน เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนและบริหาร เพื่อใช้ในการรับมือและแก้ไขกับปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น การอบแกลบและนำมาใช้เป็นปุ๋ย เป็นการลดต้นทุนในการปลูกพืชผัก หลุมพอเพียงและหลุมพอใจ เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด และช่วยลดต้นทุนในการปลูก ช่วยประหยัดน้ำ และสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน